ระเบียบวาระที่1นะครับ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เมื่อสมาชิก สภาเทศบาลเมืองเลย ครบองค์ประชุมแล้ว ผมขอเปิดการประชุม ซึ่งการประชุมวันนี้เป็นการประชุม สภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยแรก ครั้งที่2ประจำปีพ.ศ. 2564 รายงานการประชุมสภาเทศบาลเมืองเลย สมัยสามัญสมัยแรก ประจำปีพ.ศ. 2564 เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2564
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ผม ขอแก้นะครับ หน้า 12 บรรทัดสุดท้ายนะครับ ผมอยู่เขต 2แต่ลงเขต 1 แก้เป็นเขต 2นะครับ ขอบคุณมากครับ
วันที่ 11 วันที่ 7 ครับ
วันที่ 11 ครับ ไม่ใช่นะครับวันที่ 7 11 ครับ 11 หน้า 12 ครับบรรทัดสุดท้าย เขต 2นะครับอันนี้ลงเป็นเขต 1ขอบคุณมากครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ก็ไม่ได้แก้อะไรครับเมื่อสักครู่สับสนหน่อยนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องท่านประธานสภา พูดไปเมื่อสักครู่ครับว่าระเบียบวาระที่3นะครับผมมาดูระเบียบวาระที่3นี่มันเป็นการ ญัตติขอความเห็นชอบนะครับ วาระที่2หรือที่3ครับรับรองรายงานการประชุมนี้วาระที่2นะครับ
ตามที่สมาชิกขอแก้ไขนะครับ มีสมาชิกท่านใดอนุญาตให้แก้ไขโปรดยกมือครับ อนุญาตให้แก้ไขนะครับ รับความเห็นชอบ การรับมอบพัสดุที่มีผู้อุทิศให้ เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองเลย ขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเสนอญัตติครับ
เรียนท่าน ประธานสภาเทศบาลเมืองเลยที่เคารพ และท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเลยผู้ทรงเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้า นายฉัตรชัย ลีกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองเลย ขอเสนอญัตติ ขอรับความเห็นชอบ การรับมอบพัสดุ ที่มีผู้อุทิศให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองเลย ได้มอบโครงการปรับปรุง และติดตั้งน้ำพุ พร้อมประดับไฟ LED พร้อมทรัพย์สินที่เกิดจากโครงการ ให้กับเทศบาลเมืองเลย จำนวน1โครงการ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ส่งมอบโครงการดังกล่าวให้กับเทศบาลเมืองเลยดังนี้ 1. โครงการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐาน กิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์แลนด์มาร์ค บริเวณสวนสาธารณะกุดป่อง ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ในวงเงิน 24,341,964 บาท 2. โครงการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีและสิ่งแวดล้อมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กิจกรรมก่อสร้างสวนนาฬิกาดอกไม้ เนื่องจากการส่งมอบทั้ง3โครงการดังกล่าวข้างต้นให้กับเทศบาลเมืองเลยนั้น เป็นกรณีเข้าเงื่อนไขหนังสือหารือ ของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง กรณีที่มีผู้อุทิศพัสดุให้เป็นกรรมสิทธิ์ แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือให้สิทธิ์ อันเกี่ยวกับพัสดุหรือมอบให้เป็นผู้ดูแลพัสดุนั้น ถ้าการกระทำดังกล่าวมีเงื่อนไขหรือมีพระราชทัณฑ์
ขอรับความเห็นชอบ การรับมอบพัสดุ ที่มีผู้อุทิศให้ เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองเลย มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายหรือเสนอแนะไหมครับเรียนเชิญครับ เมื่อไม่มีสมาชิกท่านใดอภิปรายนะครับผมขอถามมติที่ประชุมว่า ท่านใดเห็นชอบ การรับมอบพัสดุที่มี ผู้อุทิศให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลเมืองเลยโปรดยกมือครับ
16 เสียงครับ
มีท่านใดไม่เห็นไม่รับรองครับ
ไม่มีครับ
เป็นนั้นว่าเทศบาลนี้รับรองนะครับ เห็นชอบนะครับขออภัย
เครื่องจักรกลกองช่างและโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองเลย ความยาวรวมประตูไม่น้อยกว่า 99.75 เมตร เป็นไปตามแบบแปลนของเทศบาลเมืองเลย เป็นไปตามแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2561 ขอได้โปรดนำเสนอต่อที่ประชุมสภาเทศบาลเมืองเลยพิจารณาต่อไปครับ
ที่นายกแก้ไขแล้วก็ตามที่นายกเทศมนตรีเสนอ ญัตติขออนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจงโครงการ ก่อสร้างรั้วโรงซ่อมเครื่องจักรกล กองช่างและโรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองเลย มีสมาชิกท่านใดจะอภิปรายเชิญครับ ไม่มีนะครับ เมื่อไม่มีสมาชิกอภิปรายผมขอถามมติที่ประชุมว่า มีสมาชิกท่านใดอนุมัติตามญัตติของ อนุมัติแก้ไขเปลี่ยนแปลงคำชี้แจง โครงการก่อสร้างรั้วโรงซ่อมเครื่องจักรกล และโรงฆ่าสัตว์ เทศบาลเมืองเลยโปรดยกมือครับ
16 เสียงครับ
มีท่านใดไม่ อนุมัติครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับเป็นไฮดรอลิกขนาด150แรงม้าแขนยาว โปรดยกมือครับ
16 เสียงครับ
มีท่านใดไม่เห็นชอบครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ